สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเหมือนสุขุทุกคนมื้อนี้พามาตลาดน้ำมาจ้ะเนาะ ตลาดน้ำวัดห้วยมงคลจ้ะเนาะมื้อนี้มาเบิ่ง มาถ่ายรูป วัดห้วยมงคลนะจ๊ะมาให้อาหารป่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างบนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เนาะจ้ะเนาะถ่ายไปเบิ่งข้างๆย่างไปข้างหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง อาจสิสั้นนะจังน้อยนะจ๊ะเพราะว่ามัน ย่างเอาเนาะจ้ะ มาย่างเอา ภาพมันสิสะเทือนนะจังน้อยจ้ะพี่ สิไล่ตานะจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ละเจ้าจ้าวัดห้วยมงคลหัวหิน
นี่สร้างได้วัดเดียวครับตาสัญลักษณ์สร้างได้วัดเดียว นะครับอยู่ด้านนี้ครับพระนามาพิชัยสกนะครับ
นี่จะด้านหน้าวัดห้วยมงคลพี่น้อง คนมาสักการะเพิ่นหลายหลาย
นี่ผงรัก นี่เนื้อผงผสมผงบางขุนพรหมเนี่ยครับราคาบอสุดและตราสัญลักษณ์
สวยงามเนาะจ้ะเนาะ